เดี๋ยวนี้ยาสูบโบราณได้นี่
ครับ
ปลูกหัวมันแก้วนี่ย่ามเขาแล้วกับปลูกมันแก้ว
มันแก้ว มันแก้วเพิ่นปลูกตอนนั่นเพิ่นเอาออกไปแล้วนั่นชุดนั้น
โอ้
มันโตเพิ่นบ่ทันได้เอาออกหัวมันก็ยังอยู่คู่ครึ่งคู่
ครับ อืมมันแก้วบ่
มันแก้ว
นี่คุณยาย
บักพริก มีกินบ่ล่ะเอาถุงมาใส่เอานั่น
ครับ มาหดหดยาสูบโบราณเพิ่น
เออ
ยาสูบ ยาสูบเอาแนวมาได้ใส่ครับยาย
พอเอาเจ้าของติ
อุ้ยพอพอจังไหนเอา
เอานายมันบานเอา
โอ้ ปลูกไว้ปีต่อปีจังซี่บ่แล้วก็เอาไว้เอาแนวมันไว้บ่
เออ
นี่แหละครับผู้เฒ่าเฮ็ดเองแล้วก็เอาไว้ทาเคี่ยวยามมีงานมีการยามเพิ่นบูชาจำเขาจำหยังนี่บ่ได้ไปซื้อเขา
บ่
ยาเมาบ่ยายครับ
บ่ฮู้คือกันเด้อ
บ่บ่ฮู้คือกัน นี่ครับต้นต้นหญ้าเพิ่นเพิ่นเก็บไปเรื่อยตัวนอนนี่
เออเดี๋ยวสองสามชุดล่ะ
ลิ โอ้เพิ่นเพิ่นลิเอาทั้งขางมันนี่
เออ
โอ้งามคักเลย นี่คือ
ไปไกลมั้ง
ครับ เพิ่งที่เพิ่นออกมาบริหาร ร่างกายเพิ่นใหญ่นะครับ เพิ่งปลูกหอนมันแก้วนะครับนี่เป็นแบบโบราณเลยนี่แบบโบราณหมายความว่าคนแล้วให้แล้วหน้าสมัยตะกี้ปลูกของกินในหน้านะครับ นี่ จกจกจกหัวดิบกินที่สมัยเด็กหน่อยนี่นั่นมันมีแนวกินหน้ามันมีแนวกินหลายจกหัวดิบมันแก้วในคู่แบบนี้แหละครับ กัดสดๆเลย โอ้ครับ
อันนี้มันหันละ พอดี
บ้านเฮียงตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษเบิ่งคุณยาย นี่ขนาดคุณยายเพิ่ง ผ่าตัดมาได้นี่ ผ่าตัดมาโดนปานใดล่ะนี่
อันนี้ใกล้ๆนี่ละ
ไปก่ายเนาะโอ้ยแค่มาหดพักได้เซยเลยครับนี่ โอ้แน่นอนดีๆครับนี่
ผ่าตัดลำไส้แล้วกับติดท้องเนาะ
อืมเศร้าแล้วแข็งแรงซ้ำนี่ก็เศร้าแล้วเนี่ย อายุหลายแล้วยังแข็งแรงขันวันฟื้นขึ้นมาซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดเท่าไรล่ะครับตอนนี้
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าอู้สุดยอดเลยครับมาหิวน้ำหดผักเสย
รถผู้ไว้นี่ผู้ข้างนี้ตะกี้มันก็เต้นสิ
ครับ
เจ้าของบวยก็บ่มีคนโหดมันแรง
ครับ มันก็เลยหดลงแน่
มันก็ตายแล้วปลูกไม้
บ่ทันใต้แล้วคือโอ้ปลูกไม้บ่นี่ครับครับ ปีม่อนเพิ่น ย่างออกมานานจังสี่ซุมื้อบ่นี่
เออ
โอ้แน่นอนเลยครับ อืมคุณยายนะครับคุณคุณคุณยายสายนะครับ ป้าฝ่ายเป็นเหนื่อยเด้เนาะ
เป็นน้องเนาะ
โอ้ผมก็จำผิดจำถือ นะครับนี่
พอบอกย่าจะเป็นอายเฮา
โอ้ครับครับนี่คือนี่ละคือ การปลูกหญ้าสูบไว้ถ้าใส่เองเจ้าของในวิถีชีวิตนะครับ
เออ
ผู้เฒ่าสมัยเก่า เฮ็ดไว้ ถ้าใส่ประโยชน์ในงานพิธีกรรมต่างๆนะครับหรือว่าตอนพี่ตอนน้องเวลามาบ่ได้ซื้อยาสูบนะ เอามาวันแล้วก็ใส่พวกใส่ใบตองกล้วยสมัยตะกี้ใบตองแห้ง
แม่น เออ
คันแม่นแบบโบราณนี่ดีสูบแบบนั้นได้ครับ
แม่น
นี่ หาเบิ่งยากแล้วคนบ่ค่อยปลูกสูบแล้วเดี๋ยวนี้ครับ เอาไว้ถ้าเคี่ยวหมากสีหมากไอ้สีแขวยามเคี่ยวหมากแล้วผู้เฒ่า
แมน
นี่ก็ได้แล้วก็แบ่งกันได้บัดนี้
ดอกมันป้าน่ะก็ปีนี้คือว่าท่านดอก
ลองได้ครับยาย
นี่ที่ดอกดอกมันป้าน่ะ
ไอ้ต้นน้อยๆนี่บ่
เออนี่
โอ้มันเป็นมันเป็นต้นมันปลูกไว้จักปีเหรอคือยังงามแท้
มันเป็นดอกแล้ว
โอ้นี่ครับ
ใช่มันก็ดอกแต่ปีนี้บ่ท่านดอก
ต้นมันปลานะครับพูดพูดมันว่าถึงว่าต้นมันปลาต้นพุ่น
เออ
กันเก่าแบบภาษากลางเอิ่นกันเก่าภาษาบ้านเฮาเอิ่นปันมันปลา โอ้ ดอกไม้เดือนสามแห่ดอกไม้ย่ามนั่นนะครับนี่
เออ
โอ้เพิ่นปลูกไว้ได้ทงหน้าเพิ่นเป็นเสยเลย
เก็บเอาหน่อยให้บักเขือ
นะครับโอ้แน่นอนดีๆครับมื้อนี้เห็นมาพอ เอ่อพี่น้องเนาะบ้านเนียงนะครับ
บักพริกนี่บ่เก็บเอาที่ละ
มาชมสวนเพิ่นแล้วก็เดี๋ยวมาเห็นการปลูกหญ้า ในยาสูบนะครับนี่ต้นยาสูบนะครับแบบ
เก็บเอา
เอ่อแบบเก่าเฮ็ดสวนแบบเขาแล้วก็มาปลูกของไว้ในไฮ่นาจังซี่นะครับ มันแก้วบักเขือบักหยังนะครับ นี่ครับ อยากให้เห็นถึงบรรยากาศเนาะเห็นถึงต้น ยาสูบสมัยเก่านะครับที่ผู้เฒ่ามักปลูกไว้เวลาเขาแล้ว เจ็ดสิบห้าปีหดได้เซย ผ่าตัดปีกาย ฝืนมาได้แข็งแรงดีผู้เฒ่าบ้านเฮาสุดยอดมีบุญหลายอยู่เด้เมเอคุณยายนี่
เออ ก็บ่เมื่อยบ่หยัง
ได้ไหมได้เฮ็ดบ่ไหม ไหมมีแต่ประฝายบ่เฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดอยู่ก็หาควงอีแล้วได้หาโบกแล้ว
เอ อ ครับ
เฮาแซงให้ไว้
สุดยอดสุดยอดนะครับ
บ่ได้ตำ
นี่
ถ้าเพิ่นตำเพิ่นก็ เพิ่นเอาเพิ่นก็ตำตำก็เสียหา
นะครับ คุณยายมีความสุขนะบริหารร่างกายยามเช้า
คืนนี่เพิ่นก็
อืม
ไปทางฝุ่นเด้ไปทางอุทุมพรบ่เพิ่นไปขาย
ครับ
ขาย
ครับครับ ได้มีเด้
คืนว่านเขาก็ไป
ครับคนขยัน
ทางราศี
ครับ ขยันเบิดปี นะครับเอา เบิ่งบรรยากาศ ของ การปลูกหญ้าสูบเก่าแก่ ได้เห็นถึง วิถีชีวิตพี่น้องนำคนเฒ่าบ้านเฮานำนะครับผม กับ สวนยาสูบน้อยๆนะครับเฮ็ดไว้แต่ใช้เองนะครับปลูกเองใช้เองพึ่งพาตนเองนะครับบ่ได้เสียหาเสียสิบเพิ่นว่า ขยันนำละผู้เฒ่าแบบเก่ารุ่นเก่านะครับผม ที่บ้านเนียงตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ